แชงค์ปะทะฮาลาดในวันพีชมังงะตอนที่ 1169 ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Shinobi Rising ก็ห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะครับ กับการทำคลิป spoil วันพีชมังงะรายสัปดาห์ เหตุผลก็เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะถูกเรียกว่าคนทำ spoil เท่าไหร่ แต่ถึงทำไม่ทำคนก็เรียกผมว่าช่อง spoil เหมือนเดิม งั้นผมก็เลยกลับมาทำเหมือนเดิมครับ หลักๆเลยก็คือผมอยากจะอ่านวันพีชรายสัปดาห์ แล้วก็อยากแสดงความคิดเห็นกับฉากนั้นๆในเรื่องในแต่ละตอนของวันพีชกับผู้ติดตามทุกคนครับ ผมเคยพูดเอาไว้ว่ามาติดตามวันพีชไปพร้อมๆกันกับช่อง Shinobi Rising ของเรานี่แหละ แต่พอผมไม่ได้ติดตามวันพีชไปพร้อมๆกับเพื่อนๆ มาเป็นระยะเวลากว่า 20 กว่าตอนแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวเองผิดคำพูดยังไงก็ไม่รู้ ผมก็เลยอยากจะกลับมาทำคอนเทนต์นี้ต่อไปครับผมอยากจะติดตามวันพีชรายสัปดาห์ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆ จนกระทั่งไปถึงวันพีชตอนสุดท้าย ตอนที่การ์ตูนเรื่องวันพีชได้จบลงไปครับ ผมยังอยากที่จะอ่านคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆอยู่ ยังไงก็ขอกลับมาเริ่มใหม่กับวันพีชตอนที่ 1169 ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็น่าสนใจไม่เบาเลย เรายังอยู่กับวันพีชช่วงย้อนอดีตเอลบาฟครับคือเหมือนตอนจะเล่าเนี่ยเขาต้องการที่จะเล่าแค่วันที่ฮาลานตายใช่ไหมแต่เล่าไปเล่ามามันดันย้อนกลับไปไกลกว่านั้นมากเลยครับย้อนกลับไปตั้งแต่ฮาลาสยังหนุ่มอ่ะเราได้รับรู้ว่าฮาลาสทำอะไรมาบ้างจนกระทั่งมีโลกิแล้วก็สานต่อไปยังการได้พบกับล็อกดีซีเบกต่อไปยังภาคเกาะก็อดวัลเล่นู่นเลยโอ้โหเรียกได้ว่าปริศนาหลายๆอย่างเนี่ยมันถูกเปิดเผยออกมาในฉากย้อนอดีตครั้งนี้ทีเดียวครับซึ่งในวันพีชตอนที่ 1169 เนี่ยมันเข้าใกล้กับช่วงไทม์ไลน์ปัจจุบันเต็มทีแล้วครับ มังงะวันพีชตอนที่ 1169 นี้จะมีชื่อตอนว่าข้าต้องตาย ตัวภาพหน้าปกของตอนนี้ก็จะเป็นภาพหน้าสีคู่ครับ เป็นภาพของกลุ่มโจรสลัดร็อกในชุดสีดำที่มันก็อาจจะหมายถึงการไว้อาลัยร็อกดีซีเบกจากในวันพีชตอนที่ผ่านมาหรือไม่ก็อาจจะเป็นการไว้อาลัยตัวของพระราชาฮาราสในมังงะตอนนี้นี่เองครับวันพีชในตอนนี้จะเปิดฉากมาที่การพูดคุยระหว่างตัวของกาบันและแชงครับ กาบันเล่าให้กับแชงฟังถึงช่วงเวลาที่โรเจอร์บอกกับเขาว่าตัวเองมีลูกชายที่ก็น่าจะหมายถึงตัวของเอสที่โรเจอร์ได้มีกับ Portgas D. Root ครับแชงก็เลยพูดออกมาว่าถ้าอย่างนั้นเด็กคนนั้นก็ต้องเป็นน้องชายของผมนะสิตรงจุดนี้ไม่แน่ในอนาคตอาจารย์โอดะอาจจะวาดฉากย้อนอดีตที่แชงกับเอสเคยพบกันมาก่อนหน้านี้เลยให้เราได้ดูกันก็ได้ครับหรือไม่ก็อาจจะไม่มีโอกาสเลยถ้าอย่างนั้นมันก็คงน่าเศร้ามากครับคือตัวของแชงเนี่ยคิดว่าเอสเป็นน้องชายแต่ว่าได้มาเจอกันอีกทีก็เป็นการจัดงานศพให้กับเอสไปพร้อมๆกับหนวดขาวหลังจากจบสงครามที่มารีนฟอร์ดเลยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันก็แอบน่าหดหู่อยู่เหมือนกันนะครับ ฮาลาสั่งให้ทหารทุกคนฆ่าเขาซะ ซึ่งตรงนี้มันก็น่าจะเป็นฉากในไทม์ไลน์ปัจจุบันที่เราจะได้เห็นกันในตอนที่ 1152 ที่ตัวของโรกิแล้วก็ยานเนี่ยเปิดประตูเข้ามาเจอกับฮาลานที่กำลังโดนลูกน้องรุมแทงครับ ซึ่งตัวของฮาลาสในฉากนี้เขาเพิ่งได้รับตำแหน่งภาคีอัศวินเทพ และได้รับรอยสักสัญลักษณ์พันธสัญญาทะเลลึกมาเมื่อในตอนที่แล้วครับ ที่มันทำให้ตัวของฮาลาสเนี่ยสามารถโดนท่านอิมครอบงำได้แบบง่ายๆเลย แชงเปิดเผยว่าเขามายังเอลบาฟเพื่อที่จะเตือนฮาลานว่าอย่าเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของภาคีอัศวินเทพเป็นอันขาด เพราะว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้นั่นเองครับ ตัวของท่านอิมสามารถควบคุมคนที่ทำพันธสัญญาทะเลตื้นได้ในรัศมีที่จำกัดครับ แต่ถ้าหากเป็นคนที่ทำพันธสัญญาทะเลลึก ท่านอิมจะสามารถควบคุมบุคคลนั้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ตรงส่วนไหนของโลกก็ตามครับ ซึ่งตรงจุดนี้ก็เรียกได้ว่าการที่แชงเสียแขนให้เจ้าทะเลไป มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้ตัวของแชงเสียแขนข้างซ้ายไป มันอาจจะเป็นแผนของแชงมาแล้วตั้งแต่แรก ฮาลาดบอกกับโลกิ ยาน และทหารทุกคนว่าเขาเนี่ยได้ทำการรับใช้รัฐบาลโลก คืออย่างที่เราได้เห็นครับว่าฮาลาดเนี่ยรับใช้รัฐบาลโลกอย่างตั้งอกตั้งใจแบบถวายหัวเลย ไม่ว่าจะเป็นงานที่สกรปรกแค่ไหนฮาลาดก็เต็มใจทำครับ แต่สุดท้ายเขาก็โดนหักหลัง จนกระทั่งวาระสุดท้ายเนี่ยฮาลาดก็ได้ขอให้โลกิฆ่าเขาซะฉากนี้เนี่ยเหมือนกับการสั่งเสียบอกความจริงทุกอย่างไปเลยใช่ไหมล่ะครับ นอกจากนี้ฮารัตยังสั่งให้โลกิรีบไปกินผลปีศาจในตำนานของเกาะเอลบาฟ ไม่อย่างนั้นละก็ตัวของโลกิเนี่ยจะไม่มีทางเอาชนะฮารัสในร่างนี้ได้อย่างแน่นอนครับ ที่ตัวของฮารัสในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีความเป็นอมตะเหมือนกับเซนต์ซอมเมอร์ แล้วก็อาจจะได้รับการอัปเกรดเพิ่มพลังเหมือนกับเหล่าบุคคลที่โดนท่านอินเปลี่ยนให้กลายเป็นปีศาจด้วยก็ได้ครับ หลังจากสั่งเสียไปได้ไม่นาน ตัวของฮาลาดก็ได้สูญเสียบุคลิกและจิตใจของตนเองไป กลายเป็นคนที่มีแต่ความโหดเหี้ยม และเข้าโจมตีใส่ทุกคนรอบด้าน ตัวของยานเองก็ถูกฮาลาดเอาดาบเสียบเข้าที่หัว ทะลุหมวกเหล็กไป อย่างที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันครับ คืออาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ก็เป็นได้ครับ ที่ทำให้ตัวของยานเนี่ยมันเหมือนกับสติความจำเลอะเลือน แล้วไปตีโพยตีพายว่าโลกิเนี่ยเป็นคนฆ่าฮาลาดอาจจะเป็นเพราะความจำตรงส่วนนี้ของเขามันได้สูญหายไป หลังจากที่โดนดาบเสียบเข้าไปที่หัวหรือเปล่า มันแปลกตรงที่เขาก็ปล่อยให้ดาบมันเสียบคาหัวอยู่อย่างนั้นนะเวลานอนนี่นอนยังไงกันเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยตัวของโลกิก็รีบวิ่งไปที่คลังสมบัติเพื่อที่จะไปกินผลปีศาจในตำนานผลนั้นครับในขณะเดียวกันตัวของฮารัตก็ได้ไล่ตามโลกิไปแบบติดๆแต่ในจังหวะนั้นเองครับแชงและกาบันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเพื่อหยุดยั้งฮารัตแต่ก็ไม่เป็นผลครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยจริงๆครับว่าตัวของระดับ1ใน4จักรพรรดิอย่างแชงส์และอดีตลูกเรือมือวางอันดับ2ของกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์จะไม่สามารถหยุดยั้งฮารัตเอาไว้ได้ในที่สุดโลกิก็วิ่งมาถึงห้องสมบัติที่ก็จะเป็นที่กักเก็บผลปีศาจในตำนานเอาไว้ครับแต่เมื่อเข้ามาในห้องตัวของโลกิก็ถูกค้อนแรกเนียพุ่งเข้าโจมตีใส่อย่างบ้าคลั่งแล้วเรื่องราวของวันพีชตอนที่ 1169 ก็ได้จบลงที่ตรงนี้ครับแหมเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยใช่ไหมล่ะครับติดตามกันมา 20 กว่าตอนในที่สุดเราก็จะได้รับรู้เรื่องราวความจริงแบบเต็มๆกันสักทีครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเกาะเอลบัฟกันแน่แต่ในตอนนี้หลักๆที่เราได้รับรู้เลยเนี่ยโลกิเขาเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างแน่นอนครับแล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงเจ้าหมอนี่เนี่ยมีคุณสมบัติมากพอที่จะได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มหมวกฟางหรือเปล่ากด 1ส่วนใครที่คิดว่าโลกิเนี่ยจะต้องอยู่บนเกาะเอลบัฟต่อไปเพื่อช่วยฮัตลูดินซ่อมแซมเกาะเอลบัฟกด 2 เข้ามาเลยก็ได้ครับ เราจะยังคงติดตามเรื่องราวของวันพีชต่อไปอย่างที่ได้บอกไปเมื่อต้นคลิปครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นคลิปนี้กดติดตามช่องของเราไว้โดยการกดปุ่ม Subscribe ใครที่กดติดตามไว้อยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ช่อง Shinobi Rising ของเราสามารถสร้างผลงานดีๆแบบนี้ต่อไปในทุกสัปดาห์ด้วยนะครับขอบคุณคุณน้ำน้ำที่ยังคงสมัครสมาชิกให้เราในเดือนนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากจริงๆครับสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ